สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้นะจ๊ะก็จะมาแนะนำสูตรนะจ๊ะที่เราทำน้ำขายก็คือเป็นน้ำโกโก้นะจ๊ะประจำของร้านเรา เราก็ไม่รู้นะจ๊ะว่ามันจะอร่อยกว่าที่อื่นไหมนะจ๊ะแต่ว่าทางร้านนะจ๊ะทำสูตรนี้แล้วมีการตอบรับจากลูกค้าดี แล้วก็ซื้อซ้ำลูกค้าบอกว่าแซ่บอร่อยจ้าหวานมัน เราต้องเตรียมแก้วนะจ๊ะแล้วเราใส่โกโก้3ช้อนจ้ะเสร็จแล้วเราก็จะต้องมาเตรียมนมกับน้ำเชื่อมนะจ๊ะ นมกับน้ำเชื่อมไงก็ใส่แก้วนี่เลยจ้ะบางคนเขาจะมีถ้วยตวงเป็นปริมาณเป็นตัวเลขนะจ๊ะวัดปริมาณแต่อันนี้ก็กะๆเอาเลยจ้ะครึ่งแก้วก็คือ 30 ml นั่นเอง ทีนี้เราก็ใส่น้ำเชื่อมครึ่งแก้วนมข้นครึ่งแก้วนะจ๊ะแล้วเราก็ใส่กันเลยจ้า น้ำอุ่นๆนะจ๊ะแล้วก็ใส่ลงไปประมาณ 100 ml จ้ะแล้วก็คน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 ตีให้มันแตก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 นะจ๊ะแล้วเราก็ใส่นมข้นลงไป แล้วก็คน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 นะจ๊ะแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปได้จ้า หลังจากนั้นเรานะจ๊ะก็ต้องเตรียมน้ำแข็งใส่แก้ว แก้วตัวนี้เราจะใช้อยู่ที่ 22 ออนนะจ๊ะ 22 ml 22 ออนจ้ะ เป็นแก้ว 22 ออนเนาะ แล้วที่นี่เราก็เทลงไปจ้ะ ก็ได้เกือบเต็มละอันที่เหลือนะจ๊ะ แล้วก็ใส่นม วันนี้จะโรยนมนะจ๊ะ ไม่ตีฟองนมจ้ะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ฟองนมเราก็จะตีฟองนมให้นะจ๊ะ แต่อันนี้ก็คือแบบ สะดวกเราแล้วก็อร่อยเข้มข้นเหมือนกันจ้ะ ลูกค้าคนนี้เขาก็แบบ ตีก็ได้ไม่ตีก็ได้ก็เลยโอเค สบายแม่ค้าก็เลยไม่ตีนะจ๊ะ <laughs> ก็เลยเสร็จเรียบร้อยจ้ะ แก้วนี้ 20 บาทถ้วนจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้ะโกโก้นมสดนะจ๊ะร้านเรา